สวัสดีครับ ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2565 มาดูกันครับ ปรับเปลี่ยนคู่ที่ 3 พิกัด 115 ปอนด์นะครับ จากเดิมเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี เนื่องจากเกาะเต่าถอนตัวไม่พร้อมชก ปรับมาเป็นสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับ เป็นมวยมาแทน พบกับวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี มาวิเคราะห์วิจารณ์กันครับ มุมแดงสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนอายุ 18 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยขวาจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่สจารุวรรณนะครับ ชื่อเดิมสุดหล่อเพชรเกียรติเพชรหรือสุดหล่อสจารุวรรณเป็นมวยขวาบูดุดัน เปิดเกมขวางหน้าเสียบสับศอกนะครับ ปั้มรัดฟัดตีเดินตลอดเกม 3 ไฟล์ล่าสุดมิถุนา65 นะครับ ชนะคะแนนยอดบัวงามเพชรเกียรติเพชร กรกฎา65 ชนะคะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ สิงหา 65 นะครับ แพ้คะแนนเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน มุมน้ำเงินวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี อายุ 18 ปีเช่นกัน สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยขวามวยเข่า จังหวัดกระบี่ ซ้อมที่สอเทียนโพ ชื่อเดิมวุฒิชัย จาโก้ VIP หรือวุฒิกรปอเพชรสิริ เป็นมวยขวา ดักจังหวะเปิดเกมนะครับ เตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่น บูดุดัน หลักเหลี่ยมดี 3 ไฟล์ล่าสุด มิถุนา65 แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาลา กรกฎาคม 65 แพ้คะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึก กันยายน 65 ชนะคะแนนทองพูนสจเล็ดเมืองนนท์เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว ชอบไปที่เวทน้ำหนักของวุฒิกรนะครับ จะเต็มกว่าสุดหล่อ โดยวุฒิกรต่อยเวทปกติคือเวท 115-116 ปอนด์อยู่แล้วนะครับ ส่วนสุดหล่อเนี่ยต่อยเวท 112-113 ปอนด์ถึงแม้ดูว่าสุดหล่อมีความขยันเดินตลอด แต่วันนี้ชอบเวทปะทะคู่นี้ยังให้ไปที่วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีนะครับ จะชนะสุดหล่อสจ.โต้งปาจีนไปได้อย่างสนุกเร้าใจครับ จบกันไปแล้วนะครับกับคู่มวยปรับเปลี่ยนคู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2565 หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีในการลงทุนอาทิตย์นี้ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคู่ขอบคุณและสวัสดีครับ